ถึงดึกเลยนะคะ วันนี้ขอรีวิวแบบดึกๆนะคะ เส้น ไทยทาวน์บุรวัฒน์นะคะ ว้าววันนี้น้องวิวจะรีวิวร้านไหนคะ นี่นะคะ ร้านดังย่านไทยทาวน์นะคะ ไป บุกกันอีกรอบนึง เดี๋ยวเราจะมาดูร้านแก๊งหมูกรอบนะคะ เริ่มต้นที่5 เหรียญ มีเมนูอะไรบ้างให้เราเลือกนะคะ ว้าว พ่อจะกินข้าวอะไร ไปเลยค่ะ เข้าไปข้างในกัน
A service of California State University, Long Beach.
To go เลยค่ะ กินบ้านดีกว่า เราขอ to go ดีกว่านะคะ เพราะว่า หนาวแล้วก็ดึกด้วย โอเคไป เข้าข้างในดีกว่าค่ะ อ้าวมาแล้วกินเลย
ไม่ไม่เอากินห้องนี้